มันลิบใส่กกนั่นแหละ
ไปกัน
เบื่อละ รอกันซัดๆ
ตัวเดียวกัน
ได้แล้วทุกคนเห็นน้อย
นี่อันนี้แหละ
ทักทายสบายดีทุกคนมื้อนี้ออกมาการคือเก่าเนาะ
อามาก็ตะกะทิที่บางกัน
ตอนนี้ฝนตกนะทุกคนนะ รอท่าทีมงานอยู่ ฝนก็ตกอยู่ตลอดเนี่ย หมาเฮา
ถึงเดือนนู่น
โอ้มานี่นิสัยดี กะเกมไปการคือเก่ามื้อนี้การหอย
ทุกอย่างเลย
ฝนก็ตก
ทุกอย่าง แม่กินอย่าง ก็คลับก็มันนั่งเป็นเป็นช่วยชายเด็กเลย
การหอยบาดนี่
มาเอากันก็แม่ไหนเดี๋ยวแม่นี่เยอะกัน
ฝนตกนี่ เลาะการหอยกับฝนตกบาดนี่ทุกคนเอ้ย เอาท่านผู้ชมตอนนี้ทีมงานเรา เจอเห็นแล้วเนาะทุกคนเนาะฝนกำลังตกตอนนี้ กลางนางแล้ว ทีมงานเขาอ้อมอยู่เนาะทุกคนเนาะ นี่เนาะ นี่จะเป็นนางเนาะทีมงานเขาใส่นี่
เป็นไงเดี๋ยวเนาะ
มาไปมาเขานั่นคือการพูดมา ทุกคน ทีมงานเขากำลัง กลางนางเนาะ ใส่น้ำ งานเขาใส่น้ำ ทีมงานเขากำลังเกาะนางทุกคนหาการติดใส่รักเนาะ บอกแก้วแล้วก็บอเล่น การเยิงเบิ่งอยู่ต้นไม้นี่ทุกคน ยานมันลอยไปเพราะว่ามีเครือเนาะต้องได้ดักตามเครือนะทุกคนนะเพราะว่ายานมันลอยไปตามเครือนะ มีเครือต่อจากต้นอื่น เราต้องได้เยืองดักไว้ ต้นไม้ก็สูงเลยทุกคนนะโอ้ สูงขนาดได้ทุกคนนะ ทีมงานเราก็ กำลังเกาะน้ำอยู่ เร่งด่วนแล้วตอนนี้ฝนตกเนาะทุกคนนะ กลางนางลัดทางเลยทุกคนนะ เส้นทาง สูตรนี้ใส่นางทุกคน ใส่นางกลางเอาตัวเป็นๆนะทุกคนนะ การลัดไปลัดมาเห็นตายใช่ไหม สุดท้ายโปโลพี่ ที่ก็คนละตัว
Pergi cưới là từ cái ớt đó.
อ่า นั่นตัวน้อยอันนี้ตัว ใหญ่
Mất cái liêu vàoระยะไปcái liêuลึกตุกอยู่
แม่นเลย มานำลูกมันเห็น
มือซ้ำกึมไอ้ที่ไง
เออ มันมานำลูกมัน
รู้เลยนะ หวีไปแล้วนะ ปวดลิ้วโอ้โหสมัยนี้ เจ้าเจ้าจูเพิ่มเงี้ยวอันนึง
แม่น
ลองต่อ
คนละตัวตัวใหญ่กับตัวน้อยอ่ะมันมา มาเออ
ระวังเฮ้ย
งานเรากำลังเกาะนางทุกคน เกาะนางแล้วก็ตอกตีนนางเนาะ ต้องการตีนมันนะทุกคนนะไป
ก็เมื่อเป็นมัดแหละ
กลางเลยทุกคนนะ เออลำโบมาแล้วลำโบ มันจ้อยลำโบ
ใส่อันนั้นเบอร์กับพี่วิจิตรตัวครบเก่ง
อืม สบายเอาไม่ติ คักๆเลย คนเห็นบ่เต็งตีนนางแบบนี้นะทุกคนนะ งานเรากำลังเกาะเต็งตีนนางไว้กลางไว้แบบนี้ ฝนก็ตกแต่ว่าบ่แห้งนะทุกคน จากว่าหมอกกลาง เห็นบ่ ด่างที่เขาเจ้ากลางเรียบร้อยแล้ว ทางเพิ่นมัดหมามัดหยังไว้เรียบร้อยแล้ว กลางเรียบร้อยแล้วทุกคนเลยเห็นบ่ กลางด่างไว้เรียบร้อย ทีมงานเขาขึ้นแล้วแหนมแล้วทุกคนเด้อ ตัวตาตัวตามาเนี่ยมาเล่นขึ้นแล้วทุกคน มาเล่นขึ้นฮอตจุดแล้วตอนนี้กับทุกคนเลย ก็มาลูกจอ พูดท้องหัวตัวไม่ได้เล่นเลย ท้องหัวเล่นเนี่ยมันว่ายลงเสกกมาแล้ว เห็นมาเล่น ก็มันกายหน้าโคมแต่ละกระทู้ลงเลยให้มันลงทางลำเลย บ่เห็นเลยนะ เห็นหัวตามันนะกินี่แล้วมันย้ายไปอยู่งาเทิงหัวฮะกินี่ เออ ฮอดนี่กินี่ โอ้ยผลนี่กันเนาะ มันลิบเข้าใส่กกมาหันได้กินี่นะ เออ มันลิบใส่กกนั่นแหละ ไปวะ
ไปใกล้ๆ
แยงแยง
มาปอด มาล็อกเรื่องล็อก
เบื่อปะ หมุกช้อนออกแล้ว น้อย
ประมาณโลไป สองโล มามา
เม็ดเปล่านะ รอกันซัดๆ
ตัวเดียวกัน
เดี๋ยวนะ
ได้แล้วทุกคนเห็นน้อย
เฮ้ยหนึ่งบ่
เฮ้ย
อ้าว
สุด เมีย
ใช่ เอาไปโจ้นะ
แถวโพ้นแถวห้วยพวกนี้
ทางคุณเลย
โอ้ยชิ
กูเอ้ย
เช่เช่เช่
กูไม่กับ แต่คือกูให้ไม่ยังกิน
โอ้ยบักโด
เดี๋ยว เดี๋ยวมันนี่ก็ มานี่
มา
กุ้งตัว
ปอ
ไหนสอนนะ
มูจะชมุโชเจ เอาหลังจากได้แล้วก็ กูนางเนาะทุกคนมานี่ กูด่าง นี่ ได้แล้ว ประมาณโลปลายนะทุกคน มือเลี้ยงไว้ คิดว่าเห็นใหญ่นะทุกคน เสียงดังขนาดเลย โดดบุ่มละ ในไหนก็ยะมาแล้วมันนี่ มุสีเที่ยวเลยทุกคนนะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว อืมได้แล้วได้แล้วทุกคน โอ้ ซื้อแยงไว้ เห็นปะ หมาเห่าไว้ทุกคนนะ เอามาเลี้ยงไว้ โอ้ มาพบเห็น
จักอะไร สองโลแปดหมดเลยแล้วเจ๊แล้วให้ผม
อ่ะทุกคนได้แล้วเนาะทุกคนเนาะ
น้อยจะ ได้จับบ่
บอกได้
อยู่นั้นเลย
เพชรได้จับ
ทำไปละ
ได้แล้วทุกคนเลย
เออใจดุ้ง
ประมาณสองโลโลวันโลปลายนี่แหละ
มาที่ป้อม
มันมาแล้วเหมือนนี้ฮะ โอ้ทุกคน เห็นกินมากมันลงแล้วทุกคนมุ้งนู่นนี่ เห็นแต่บอลกินนะทุกคน แต่ว่ามันลงแล้ว มาบ่ทัน เพราะว่าพอเอาพี่เอาเห็นเท่านั้น มาบ่ทันมันลงก่อนนะ เออ ลงแล้วไปมัน แซงแล้วเห็นไหม มาการเบื้องต้นนี้ต่อทุกคน เมื่อวานนี้กินนะทุกคน วันนี้บกิน กินแบบนี้ทุกคน มันจะกินแบบนี้นะ มันจะบีบนะทุกคน กินแต่ทางในนี่ กินต้นนี้ทุกคน สิ่งที่การมาได้ บาลาเพิ่นรวมยอดปลาคอปลากังนั่นเนาะ โอ้ปลาคอกังใหญ่ขนาดเลย <laughs> ปานปลาคอนะความใหญ่นะ
น้ำคำเนี่ย
โยนช่วยแน่
นกสามตัวทุกคน
นะ
กระปู กระปูค่ายนะทุกคนนะ
ได้ได้เลย
บ้านบาแก้วฮ้องว่ากระปูค่ายทุกคนนะ
มันไม่เรื่องว่าเนี่ย
นี่นก
ฟังคนกินน้ำด้วย
เป็นนูวายนะ ปลาแล้วก็ได้เห็นตัวหนึ่งเนาะทุกคนเฮ็ดกินบัดนี้
โอ้ยก็ยอดเลยนะ พุ่ง
เมนู
บินจะไหนจุ่ม
โตเรียนเลยข้างก็ในคงร่วมอยู่
บาลา ง่ายลิ้นหนูไหวทำแกง
โอ้ก็ในที่กี่เนาะตอนนี้ฮะ รวงกันแล้ว
กรอบมะ
โอ้ยเมนูว่านจะเพิ่มเจ้าไปเรียนกันไหน
ลูกปุ้งเหรอเบิ้ลมีลูกวาน
บืนงบกว้างบืนงบปะอีจัก ไม่ตับนะปะ
เราสวยเลย
อ่าพี่น้อง
นี่
ตายที่นู่น
ปิ้งนกแซ่บๆปิ้งปลาเอง โอ้
น้อง
มามามา
ไปเนาะเลย
เดี๋ยวนะ
กินข้าวได้ทุกคนนะ
เอาแบบธรรมชาติ นี่เลยนะ
เออ
นะเอ้ย
หัวปะกังไงกว่าหัวปะโคแล้วเนาะ
กระปูกระปูทุกคนเอ้ย
ก่อนอื่นครับเอาตัวนี้ก่อน
ปกติจี้ไม่ได้ได้กับปูแถวนี้ได้
มัน
มันมด
มันละ
แถวแคมหน้าจะนี่บ่มีบ่กระปูนี่
หืม
จังเลยปะกัง
ปูแดง
อืม
บ้านนั่นมาประกันนะ
จะไม่แซ่บทุกคนเลย มาฮะคนนี้ อืมอืม
เขาคุดมันบ่อย่างนี้
เข้าเอ้ยเข้า
แต่คือเวียดนามไม่เจอเคยจุ่ม
มันก็บอกล็อกเลยร่องปกอย่างยิงตัว
นกนะ อืม
เจาะในบ้าตออ่ะ
อืม
อันนั้นอะไร นี่ทุนมักเฮิมเลยแหละ
แกะทุน ทุนลาใจ
มันของไอ้ลานเนี่ยเห็นนี่กินในร้านแล้ว
ปัญญายาวลา
บนเฮาพานอย่างนี้นะ
อืม หวานเหรอ
มีว่านะแต่ก็ได้
เนี่ย
อันนู้นด้วยไปจะรับเลยนะ
รุ่งเขา
ทำไมไม่ถึง
อ่ะท่านผู้ชมส่งมาคลิปนี้ก็สิประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะไว้พบพ้อกันในคลิปหน้าทุกคน